เรื่องการเงินของคนเกิดวันที่ สาม มักจะมีความผันผวนบ้าง แต่ก็มีโอกาสที่ดีในการสร้างรายได้จากความคิดสร้างสรรค์ครับ แนวโน้มการเงิน คุณมีโอกาสที่จะสร้างรายได้จากพรสวรรค์ และความสามารถเฉพาะตัวครับ การเงินอาจจะไม่มั่นคงเท่ากับคนอื่นในช่วงแรก ๆ แต่เมื่อคุณค้นพบเส้นทางที่ใช่ เงินก็จะไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จากการทำงานที่รัก การบริหารจัดการเงิน คุณอาจจะใช้จ่ายตามอารมณ์ และไม่ค่อยวางแผนเรื่องเงินอย่างรอบคอบทำให้มีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเกินตัว หรือมีปัญหาเรื่องการเงินได้ง่ายครับ ข้อควรระวัง ควรฝึกการบริหารจัดการเงินอย่างมีวินัย จัดทำงบประมาณ และรู้จักเก็บออมเพื่ออนาคต เพื่อให้มีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีขึ้น ข้อควรระวังในการใช้ชีวิตทั้งในปัจจุบันและอนาคต แม้จะมีจุดแข็งเรื่องความคิดสร้างสรรค์ และเสน่ห์ แต่คนที่เกิดวันที่ สาม ก็มีจุดที่ต้องระวังเพื่อการใช้ชีวิตที่ราบรื่น และมีความสุขในทุกมิติครับ ความใจร้อนและขาดความอดทน นี่คือจุดที่สำคัญที่สุดเลยครับ คุณอาจจะอยากเห็นผลลัพธ์เร็ว และไม่ชอบกระบวนการที่ยุ่งยากซับซ้อนทำให้บางครั้งขาดความอดทนและทำอะไรแบบรีบร้อน ควรฝึกความใจเย็น และการทำอะไรอย่างเป็นขั้นเป็นตอนครับ การอารมณ์ขึ้นลงง่าย โดยความที่เป็นคนอ่อนไหวและแสดงออกเก่ง อารมณ์ของคุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว ซึ่งอาจจะทำให้คนรอบข้างสับสนได้ครับ ควรเรียนรู้ที่จะจัดการกับอารมณ์ และสื่อสารให้ชัดเจนขึ้น การผัดวันประกันพรุ่ง บางครั้งคุณอาจจะผัดวันประกันพรุ่ง หรือไม่สามารถจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นานๆ ทำให้งานไม่เสร็จตามเป้าหมายครับ ควรฝึกความมีวินัย และจัดลำดับความสำคัญของงาน การใช้จ่ายฟุ่มเฟือย คุณอาจจะหลงไปกับสิ่งสวยงาม ความบันเทิง หรือการเข้าสังคม ทำให้ใช้จ่ายเงินมากเกินไป ควรวางแผนการเงินให้รอบคอบ และรู้จักเก็บออมเพื่ออนาคตครับ ความไม่มั่นคงทางอารมณ์ หากไม่มีสิ่งกระตุ้นหรือแรงบันดาลใจ คุณอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายหรือหดหู่ได้ง่าย ควรหาสิ่งที่ช่วยเติมพลังงานอยู่เสมอ และสร้างความมั่นคงทางใจให้ตัวเอง เช่น การหางานอดิเรก หรือทำกิจกรรมที่ชอบ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สาม นะครับ อย่าลืมแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆ และคนในครอบครัวของคุณ ฝากกดติดตามช่องดวงชะตา เพื่อฟังคำทำนายดวงชะตาได้ทุกวัน ขอบคุณครับ